Three, two, one. Happy New Year! Happy New Year! 1, 2, 3.
สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ครับ Happy New Year!
Ho, ho, ho! Merry Christmas!
Happy New Year!
From all of us at Prom Pom, สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ปีใหม่นี้ผมขอให้ทุกๆคนมีความสุขนะครับ ขอให้มีตังค์เยอะๆมากๆนะ
เอาแบบเลยล้นฟ้าไปเลยค่ะ
ขอให้เรียนเก่งๆ ขอให้สอบได้ที่หนึ่งทุกคนเลย
ปีใหม่นี้ใครคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้เป็นอย่างที่หวังนะครับ
คิดปุ๊บได้ปั๊บสมกับที่ตั้งใจไว้นะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ปีนี้เป็นปีที่ดีมากๆของเพื่อนๆทุกคนนะคะ
ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
ขอให้สวยๆรวยๆทุกคนนะครับ
ปีใหม่นี้ใครที่ตั้งเป้าหมายอะไรไว้ ก็ขอให้ทำสำเร็จตามเป้าหมายนะคะ สวัสดีปีใหม่ครับ
บาย
เนื่องในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นี้ ครูในฐานะตัวแทน โรงเรียนพร้อมพรรณวิทยา ขออวยพรให้เด็กๆทุกคนและท่านผู้ปกครองทุกท่าน มีความสุขความเจริญ สมหวังทุกประการ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
A better little me.
ปีนี้